ไม่มีใครแก่เกินเรียน นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เรียนจบปริญญาโทในวัย 55 ปี ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตปริญญาโทป้ายแดง ฮาย อาภาพร นครสวรรค์ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่จบปริญญาโท เตรียมเข้าพิธีรับปริญญาในวันที่ 2 กันยายนนี้โดยเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาอินสตาแกรมส่วนตัว ฮาย อาภาพร นครสวรรค์ ก็ได้โพสต์โมเมนต์ความภาคภูมิใจ ซ้อมเข้าพิธีรับปริญญาในวันที่ 2 กันยายน พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่า วันนี้ซ้อมรับจริงวันที่ 2 จ้า ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะจ๊ะ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปและข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก